การศึกษา คือสิ่งที่ทำชีวิตให้ก้าวหน้า จนเต็มตามความหมาย ของคำว่าชีวิตนั้น เมื่อท่านทั้งหลายเข้าใจข้อนี้ ก็จะมองเห็นได้ทันทีว่า ไอ้ที่พูดว่าชีวิตว่าการศึกษาคือสิ่งที่จะช่วยสร้างโลก นี่ดูเป็นของเล็กไปเสียแล้ว การศึกษาที่มีคุณค่ามี สมรรถภาพอะไรที่จะให้ช่วยสร้างโลกได้นี่มันก็เป็นของเล็กไปเสียแล้ว เพราะว่าโลกนี่มันยัง ไม่ใช่ชีวิตนิรันดร เป็นโลกของมนุษย์ อย่างธรรมดาสามัญ แต่ว่ามีความสงบสุขกันสักหน่อย หรือแม้ว่าจะมีความสงบสุขมากถึงที่สุด แต่มันก็รู้จักตาย มันยังจะต้องตาย มันไม่ใช่นิรันดร นี่เราจึงไม่ปรารถนาผลของการศึกษาเพียงแต่ว่าจะช่วยสร้างโลก ให้ดีให้สงบ เราต้องการให้มันไกลไปกว่านั้นว่า การศึกษาจะช่วยสร้าง ชีวิตนิรันดร หรือว่าจะช่วยทำให้ชีวิตนิรันดรปรากฏออกมา หรือว่าให้ถูกกว่านั้นก็ต้องพูดว่าเพื่อช่วยให้มนุษย์ เข้าถึงชีวิตนิรันดรนั่นเอง ที่นี่ก็จะขยาย ความ ของบทนิยามนี้ ให้เห็นชัด ให้ง่ายขึ้นไปอีก คือจะแยกออกให้เห็นเป็นตอนๆก็จะให้รูปบทนิยามขึ้นมาใหม่ ว่า เมื่อถามว่าชีวิตว่าการศึกษาคืออะไร ก็จะตอบว่าการศึกษา คือสิ่งที่ทำความก้าวหน้า อย่างถูกต้อง เพื่อมนุษย์ได้รู้ถึงสิ่งที่ดีที่สุด ในทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา อาตมาขอร้อง อย่างไม่กลัวจะถูกหาว่าอวดดีอวดเบ่งอวดเก่ง คือจะขอร้องท่านทั้งหลายว่าช่วยจำ ประโยคประโยคนี้ไว้ให้แม่นยำ คือบทนิยามของคำว่าการศึกษานี้ว่าการศึกษาคือ สิ่งที่ทำความก้าวหน้าอย่างถูกต้องในตอนหนึ่ง เพื่อมนุษย์ ได้รู้ถึงสิ่งที่ดีที่สุด ในตอนหนึ่ง แล้วก็ทุก ขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของเขา อธิบาย อย่างย่อๆ กันเสียทีหนึ่งก่อนว่าการศึกษาคือสิ่ง ที่ทำความคือสิ่งที่ทำความก้าวหน้าอย่างถูกต้อง มันเน้นอยู่ที่คำว่าอย่างถูกต้อง เพราะว่าความก้าวหน้าที่ไม่ถูกต้องนั่นมันก็มีอยู่และมีมากกว่า ลองดูให้ดีลองพิจารณาดูให้ดีความก้าวหน้า มันหมายความแต่เพียงว่ามันมากกว่าเดิม ที่มันไกลออกไปกว่าเดิม แต่แล้วมันไม่ถูกต้องก็มีมันไปลงเหวลงนรกก็มีมันไปสร้างความยุ่งยากลำบาก อย่างใหญ่หลวงให้ก็มี เหมือนกับความก้าวหน้า ในทางวัตถุนิยม แห่งโลกปัจจุบันนี้ เป็นความก้าวหน้าอย่างมากและเร็ว แต่ความก้าวหน้านี้ไม่ถูกต้อง พิสูจน์ตรงที่มัน นำวิกฤตการณ์คือความทุกข์ยากลำบาก เข้ามาสู่โลกนี้มากขึ้น มันจึงถือว่าไม่ถูกต้อง เราจึงต้องบัญญัติชัดลงไปว่า สิ่งที่ทำความก้าวหน้าอย่างถูกต้อง ก็เป็นอันว่าตายตัว เว้นเว้นส่วนที่มันไม่ถูกต้อง ออกไปเสียโดยสิ้นเชิง เหลือแต่ที่เรียกว่าอย่างถูกต้อง คือจะทำให้เกิดประโยชน์ ปราศจากโทษ โดยส่วนเดียว นี่เรียกว่าถูกต้อง